ดีครับผมวันนี้อยู่ใน 99 วันในป่าทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้อยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาอยู่ที่แดนอาร์กติกกันทุกคนวันนี้จะมาสู้กับเยติกันนะเราเจอทั้งแพะซาตานหรือว่าเจ้านกฮูกตอนกลางคืนแล้วก็เจ้ากวางทุกคนแต่วันนี้จะมาเจอเจ้าเยติกันนะเยติในแดนน้ำแข็งมันก็ว่ามันจะเป็นไงทุกคนซึ่งเกมนี้มีคลาสให้เลือกด้วย ราคา30 gem ผมไม่มี gem สักอันตอนนี้วันนี้ก็เป็นร้านเพชรโอ้ยทำไมมันหน้าตาเหมือนกันเลยทุกคนแต่อันนี้เป็นแค่แบบ <laughs> เป็นแบบเลโก้เลย เป็นเลโก้สี่เหลี่ยมเลยครับผม ว่ามี cutscene ให้ดูด้วยวิวอีก52ชั่วโมงอัปเดต มีอัปเดตกบ oh my god เกมนี้มันจะมีโอ้มีโค้ดด้วยทุกคนมีโค้ด ผมใส่โค้ดตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเออใช่ทุกคนใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็พิมพ์ตามเขาไปเลยสิเอก5,000อู้ได้มา50 gem ทุกคนซื้ออาชีพได้ละ <laughs> ผมมี gem ซื้ออาชีพแล้วครับผม ลองไปซื้อกันทุกคนมี50 gem ครับผมซื้อได้อาชีพหนึ่งมีอาชีพอะไรน่าซื้อบ้างอันนี้ไงคนตัดไม้ทุกคน มี forger อู้ได้ stack เพิ่มได้กูดแซกมาชาตินี้น่าจะดีทุกคนได้กูดแซกเพิ่มเอาคานี้ไปแหละ เราจะไปลุยกันทุกคน ไปครับผมอุ้ยเป็นการขี่เครื่องบินทุกคนอย่างเท่ ผมกำลังจะไปที่ไหนอะอะไรอะเอาชีวิตรอด9คืนช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่สูญหายทุกคนโอเคมาแล้วก่อนอื่นเลยผมเปิดเสียงได้ไหมมี เหมือนจะไม่มีเสียงเพลงอะไรนะไม่มีเพลงติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมน่าจะไม่มีนะทุกคน เปิดได้ตัดไม้เลยเริ่มต้นมา เรามีอู้ถุง10เลยนะทุกคนเพราะเราเล่นอาชีพนั้นเนาะ อาชีพอะไรลืมชื่อละอาชีพบวกถุงมา5ครับจากถุง5กลายเป็นถุง10ต้นไม้แล้วก็มี sapling ทุกคนซึ่งมันเป็น <laughs> ฟอสลิงแทนอันนี้ต้นไม้น้ำแข็ง ปลูกใกล้แคมป์ไฟไม่ได้โอเค อัพแคมป์ไฟครับผม lego.com แล้วก็จุดไฟ โอ้เลเวล2แล้วทุกคน อยากเห็นเยติจังเลยหน้าตาจะเป็นยังไง มีกระตุยกระตุยเกมนี้หน้าตาเป็นไงเนี่ยกระตุยตาสีแดงทุกคน ไม่ตีเราแล้วก็ไม่กระโดดด้วยโอ้เกมนี้ดีครับผมกระตุยไม่กระโดดล่าง่ายเลย แล้วไอ้พวกนี้อ่ะพวกนี้เป็นจิ้งจอกน้ำแข็งทุกคนมันน่าจะตีเราเอ้ยตีเราจริงด้วยแต่ตีไม่แรงเท่าไหร่นะ ไหนดูแอนิเมชันการโจมตีหน่อยสิ นี่คือแอนิเมชันการโจมตีครับผมสุดเร้าใจแอนิเมชันการโจมตี ปิ้งย่าง เกมนี้มันดูเหมือนจะเล่นยากกว่าเกมนั้นเยอะเลยนะทุกคนไอเกมที่มันมี lucky block ให้เกมนั้นเล่นง่ายยากขอแค่เจอ lucky block เกมนี้ไม่มีให้ครับผม เกมนี้เหมือนเขาพยายามจะทำให้มันเหมือนเลยนะแต่เป็นแดนนี้เฉยทุกคนเป็น biome อาร์กติก ฝั่งขั้วโลกเหนือ โอเคเรามาข้างนอกแล้วผมไม่เจออะไรทุกคนทำไมโล่งงี้เนี่ย โหลเจอแต่ต้นไม้นี่ไงเจอบ้านหลังนึงละ บ้านนี้โดดเข้าได้เลยครับผม เอาเข้าได้ไหมเนี่ย เหมือนจะมีกระสุนปืนนะทุกคนโดดเข้าข้างบนไม่ได้ต้องเข้าด้านใน กระสุนปืนแล้วก็มี bandage เก็บอะไรกด F อ๋อต้องกด F ทุกคนอันนี้ไม่ชินเลยอันนี้พังไม่ได้ มีเหล็กครับผมเก็บไป เฮ้ย บ้ากันนะ แพนกวิน ผมเจอแพนกวิน เออ แพนกวิน เออโอ้ท่าวิ่งสุดเร้าใจทุกคนแพนกวิน เออ ตีแพนกวิน ตีแพนกวิน เออ สัตว์สงวนผมไม่สน ผมตีหมด เออ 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 เฮ้ยเดี๋ยวมีสนามบินด้วยทุกคน ไม่น่าจะมีฉากจบ ไม่รู้ตอนนี้ตีแพนกวินก่อน มืดแล้ว เอ้าเอา drop เนื้อเหมือนกันทุกคนไม่ได้ drop อย่างอื่นเลย นี่อะไรอ่ะต้องเอาแคมไฟก่อนละมั้งตรงนี้ทุกคน เฮ้ยไฟฉาย กด F เพื่อเก็บผมต้องกด F คนกด E ไม่ได้ มืดแล้ว คืนแรกปกติต้องไม่มีอะไรนะคืนแรก ของเกมแนวนี้ เกมนี้คงจะไม่มีอะไรเช่นกันละมั้ง แต่ผมจะขึ้นไปเอาของข้างบนอ่ะ มีทางขึ้นไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย What นี่คือมอนที่ล่าเราตอนกลางคืนเหรอเนี่ยทำไมมันตะมุตะมิจังทุกคนดู ทำไรหนู ให้กัดหนึ่งที เอาไม่กัด เอาโบยโบมา อู้โบแดงน้ำแข็งไทโบมันหน้าเกย์ยังไม่ได้ทุกคน ดูหน้าสิ เจ๊ <laughs> โอ้ขึ้นทางงานก่อน ผมจะขึ้นไปข้างบนอ่ะ อย่าเปิดกล่องอ่ะ ก็ขึ้นได้โอเค โดดได้นี่หว่า มีอะไรไม่รู้เปิดหีบก่อนนะผม เป็นไฟฉายเราทานหมดซะด้วย หีบหน้าใต้เป็นอย่างนี้ทุกคน เหมือนหีบมาเรเดอร์เลยเฮ้ย เปิดมาเป็น bandage โอ้โห มีอยู่3อันแล้วอ่ะพี่ นี่กดได้เปล่า ไม่ได้ทุกคน เออ ผมว่าเราต้องตัดไม้ครับ เก็บ เอ้ย นั่นไงทุกคน มีคนมายืนดูเราด้วย นั่นเป็นเจ้าเยติ โอ้ what โอ้โห ทุกคน โคตรน่ากลัว ไปแล้ว โอ้โห เยติโคตรน่ากลัวทุกคนเกมนี้ สุด อันนี้ก็กัดไม่เลิก เออ กัดไม่เลิก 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 แอนิเมชันโจมตีสุดเร้าใจ trader ต้องการหนังกระตุย โอเค เดี๋ยวลองแลกของดูคนหาหนังกระตุยแป๊บ ตีกระตุย ตีกระตุย ไม่ drop ช่างมาแล้วกันทุกคน อัพแคมป์ไฟก่อน ลุงค่อยมา trade วันหน้าเอานะ ช้าทุกคน ผมว่าเราไปหาดูของข้างนอกก่อนแล้วกัน มีบ้านต้องการเชื้อเพลิงกันตอนเนี้ย จะได้อัปเกรดแคมป์หน่อย เนี่ยถ่านเจอแล้ว1ก้อน แล้วก็มีกู๊ดแซกซึ่งผมมีอยู่แล้วดิ เฮ้ยอะไรอะ เสาอะไรไม่รู้ทุกคน ขึ้นได้ด้วย มันจะมีทางขึ้น มีเหล็กตรงนี้ เก็บไปก่อน ขึ้นไปครับผม ชั้นบนมีอะไร เหมือนจะเป็นหอไฟปะ ลองขึ้นไปดูนะคน หอสัญญาณนี่ไง เปิดหีบ หอเสาสัญญาณนี่หว่า มีหีบสีน้ำเงินตรงนี้ ตอนนั้นเราเจอหีบสีอะไรทุกคน สีเขียวใช่ไหม ไอ้ตรงเครื่องลงหอนี่ได้เป็นกระสุนครับผม อุ้ย อู้โห ได้ปืน UC มาทุกคน โอ้ เกมนี้มีปืนนะ มีปืนแบบนี้มันก็จะไปยากตรงไหนล่ะ ถ้าไม่มีปืนแล้วทุกคน เรามีปืนก็ง่ายแล้วเกมอะ ขนาดใส่ถ่านแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันตามผมนี่หว่าทุกคนเจ้าหนูแฮมสเตอร์ ผมไปช่วยมันตอนไหนทำไมมันมาตามผมอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ ผมว่าต้อง craft map แล้วทุกคนเรามองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย ลอง craft นี่ไง map มาแล้วหนึ่ง โอ้ map เราอย่างเล็กกันทุกคนตอนนี้ มี shelf มีกำแพงปกติ แล้วก็มีเตียงมี food table ด้วย โต๊ะอาหารทุกคน นี่อะไรวะเนี่ยหนามน้ำแข็งมันเป็นกับดักนะทุกคน โอ้มีของ craft 5 เลเวลเลยทีเดียวเชียว ไม่รู้ว่าเราจะ craft ได้หมดหรือเปล่าทุกคนไม่ใช่ craft ได้หมดเราจะปลดได้หมดหรือเปล่า ผมวิ่งไปสำรวจ map แถวนี้ก่อนฝั่งนี้ยังไม่มานะทุกคน อุ้ย มาแล้วมันแพ้ไฟฉายไหมอ่ะ มันไม่แพ้อะไรเลยทุกคน มันโกงละมันไม่แพ้อะไรเลยเนี่ย โอ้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 แต่น่ากลัวจริงทุกคนเกมนี้ ไฟฉายเราถึงกับทานหมดเลยอะ ไปแล้วตัวอย่างใหญ่โอ้ย achievement ทุกคน Do not so mythical คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนเยติโคตรน่ากลัวทุกคนเกมนี้ยาติ สมค่อยสมกับเป็นบอสหน่อยทุกคนน่ากลัวจริงครับผม เย่แคมไฟเวล3แล้วทุกคนได้ achievement ละ กินเนื้อหน่อย มีโบ้ลองปืนยิงดูไหมทุกคนยิงดู อ๋อปืนนั้นไม่ได้รัวทุกคนเบาๆนะไม่เบาแล้วแรงอยู่แหละ <laughs> แคมไฟเวล3เราสำรวจเพิ่มหน่อยเหมือนกล่องมันจะเฮ้ยนี่ยังไม่เปิดกล่องนี้เหรอทุกคน เหมือนแบบมันจะไม่ได้ขยายกว้างมากนะ เขาบอกให้เราช่วยคนที่สูญหาย ใครกันที่สูญหายรอบนี้ทุกคน แต่มันมีคนหายในแบบนี้ด้วยซึ่งไม่รู้จะเป็นใครอ่ะเฮ้ยเนี่ยฟาร์ม นี่เป็นฟาร์มที่เหมือนฟาร์มประตุยไหมมีไม้ดอก แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อกระเป๋าใหญ่ <laughs> โอ้โห ได้กระเป๋า15มาแล้ว นี่จะเป็นหีบเหล็ก ได้อะไรอ่ะอุ้ยได้กระบองมาทุกคน มันมีเหล็กตรงนี้ด้วย ผมมีกระบองคนคนถ้ำนะคนยุคโบราณ ทำไมฐานมาวางน้ำแข็งได้ไหมเนี่ย จะมืดอีกแล้วทุกคนเจ้าเยตุยจะมาอีกแล้ว เฮีย behind you เขาอยู่ข้างหลังเราทุกคนเจ้าเยติทุกคน มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะแต่มันเหมือนจะตามเราไม่ทันปะ ใช่คนเราเร็วกว่า อ้าวผมเร็วกว่าแบบนี้คุณทำอะไรผมได้ เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้มันเกือบเข้ามาได้มันจะโดดหนีอย่างนี้เหรอ ผมว่ามันเข้ามาได้นะเมื่อกี้สะดุ้งเลย ใจหายแวบไปลงมาตาตุ่มมันมาอีกแล้ว ตามมาเร็วจังอะไม่รู้ว่าตีแรงขนาดไหนนะแต่ไม่สนใจเข้าบ้านก่อนนะผม มันพังบ้านได้หรือเปล่าทุกคนไม่รู้ มันอยู่ข้างบนอะมันพยายามจะทุบ ปล่อยเขาทุบไปแล้วกัน โอ้เปิดหีบดีกว่า โอ้สเปียร์ ลองไหมทุกคนลองสู้ดู โอ้สู้ไม่ได้ครับอดยิงไม่เข้าทุกคนตัวนี้ อีกแล้วบอสยิงไม่เข้าครับผม ถ้ายิงเข้าคงจะง่ายไปเนาะคงจะเหมือนเกมนู้นทุกคนไอ้ map Lucky Block อะเรายิงมันในบ้านเล่นอะ <laughs> ดูเจ้าหมีปีสูตรเอ้ยเดี๋ยวมีถ้ำ นี่ทุกคนเป็นถ้ำน้ำแข็ง โอ้ยทางตันทางตัน นี่ถ้ำอะไรอะทุกคน โอ้มีถ้ำครับผมกระดูกเก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แต่เก็บอันนี้ได้ มีมันเด็ก มีไม้ ทำน้ำแข็งยุคโบราณในหีบนี้มีอะไร โอ้อะไรอะบูมเบอแรนทุกคนได้บูมเบอแรนมา ปาได้35รอบ ปาแล้วหายบูมเบอแรนอะไรไหมเนี่ยปาแล้วหายด้วยทุกคน เจอรั้วรั้วนี้มีอะไรอะรั้วยังแบบเปิดไม่สุด เฮ้ยเจอปืน เจอปืนพกผม เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าเรามีค่าความหนาวด้วยทุกคนเพิ่งเห็น แย่เลยแบบนี้ต้องรีบทำชุดแล้วเนี่ยน้ำมันครับเก็บไปก่อน ก็นี่อะไรอะเหล็ก เปิดหีบก่อนไป แล้วจะหนาวตุยก็ต้องรีบกลับแคมป์แล้ว bye bye ไฟไฟดับอ้าวไฟดับทุกคน ไฟดับแล้วก็จะหนาวตุยด้วยสภาพ บ้านนี้มันไม่อุ่นเหรอวะเนี่ย มีหีบครับผม โอ้เดี๋ยวขวดไอรอนมากลับแคมป์ก่อน ผมกลับไปที่แคมป์ทุกคนแต่ว่าแคมป์อยู่ไหนอะแย่แล้วแบบนี้ สถานการณ์ตึงเครียด น่าจะอยู่ฝั่งนี้เปล่าแคมป์เท่าที่รู้สึก นี่ไงดีนะเราคนเราไปไกลไม่ไกลแคมป์มาก ใส่ฐานด้วย ไม่อัพทุกคนขาดอีกขีดหนึ่ง ตัดไม้ก่อนได้ขวานดีมาละ ตัดเร็วขึ้นไหม เร็วนิดนึง เอามาปลูกเลยครับผมจงโต เวล4แล้วทุกคน ลองอัปเกรดโต๊ะกันนะ แล้วก็นี่เครื่องบอกเวลา แล้วก็เข็มทิศ มีอะไรอีกไหมที่น่าสนใจที่เหลือจะเป็นอัปเกรดโต๊ะ เวลต่อไปได้กองไฟแล้วก็ cooking pot มาทุกคนต้มหม้อซุปอาหารมากินติดตัวแน่เลย นี่ในเข็มทิศน่าจะนำทางเนี่ยอ๋อเด็กหายอยู่ตรงนี้ทุกคนช่วยเด็ก ซึ่งเด็กเปิดยังอะไปทางข้างหน้าโอเค เพราะฉะนั้นผมลองใช้บูมเบอแรงได้ damage แรงเปล่า โอ้โหเบาเป็นตดเลยทุกคน ปืนอะ เออปืนนี่แรงสุดและปืนนี้อะ ปืนนี้เบาแต่รัว แล้วใช้หอกล่ะ อุ้ยหอกทีเดียวหายเลยครับผม เรามาช่วยเด็กดูทุกคนปะอาวุธมาขนาดนี้แล้ว เยติก็มาเถอะอ้าวเด็กอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเหรอวะเนี่ย ผมได้เสียง อุ้ยมันมาทางนี้มันดักผมมันดักผม โอ้นี่ไงคนเฝ้าเด็ก เป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนปาบูมแมลงได้ด้วยผมปาคืนอะ แต่ผมปาเบาๆ มันปาบูมแมลงปาบูมแมลงเจอปืนเจอปืน ไม่ไหวละหอกพิพากษา โอ้หอกโคตรโกงทุกคนจิ้มทีเดียวตุยหมด ได้ dark gem มาทำอะไรได้ dark gem เก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้ทุกคน เอานี่ไง อ๋อ dark gem มาใส่เคลียร์เสร็จแล้ว dark gem มาใส่คนเหมือนกุญแจ พี่มาช่วยแล้วน้องนี่ไงคนเด็กคนแรก เด็กสูญหายในอาร์กติกรอดได้ไงไหมเนี่ยแล้วเด็กก่อกองไฟได้ไงมันอยู่ในนั้นทุกครั้งงงว่ะทุกคน เฮ้ยเกาะไม้ดีครับน้อง เก็บเด็กไปทุกคน เมื่อกี้เด็กเขาพูดว่าอะไรนะทุกคนเราเป็นผู้ช่วยชีวิตอะไรสักอย่างผู้ช่วยชีวิตจริงๆ ขอบคุณที่มาช่วยอะไรประมาณนี้ปะ เด็กคนแรกมาแล้วทุกคนเอากลับแคมป์เหมือนเด็กเขาจะวิ่งตามเรามานะteleport เลยทุกคน นี่ไงมีเครื่องบินตกเหตุการณ์เดียวกันไหมเนี่ยน่าจะเดียวกันนะทุกคน น่าเครื่องบินน่าจะมาหล่นที่อาร์กติกเนี่ยนะเขาจะบินไปไหนกันไหมเนี่ย ไปเที่ยวขั้วโลกเหนือกันเหรอครับ มันจะดูแสงเหนือกันมั้ยทุกคนแล้วเครื่องบินเกิดเหตุขัดข้อง ผมจะรีบวิ่งเก็บถ่านก่อนนะแล้วค่อยกลับแคมป์กัน ข้างหน้ามีซากเครื่องบินอีกแล้วมีเพนกวินเต็มเลยอ่ะ พอดีเราเพนกวิน นี่ไงคนนี้ทำช่วยเด็กอีกคนไหมเนี่ยนี่ไม่ใช่นี่หว่าทำแข่ง โอ้ยหลังเข้า โบโบโบ double เลยโบโบ3ตัวตามมาทุกคน สุดท้ายโบก็รำคาญทุกเกมครับโบรำคาญทุกเกม หอกนี่แรงบูมไปแรงอีกแล้วทุกคนเก็บไปใส่เพิ่ม บ้านนี้มีอะไร ตับไตไส้พุง Hello อุ้ย ทุ่ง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 ซากุระไม่ใช่ละ มีโอ้มีเนื้อเรื่องให้อ่านด้วยผมไม่อ่านแล้วกันนะถ้าใครอยากได้เนื้อเรื่อง พอดีเรามาเอาชีวิตรอดอย่างเดียวครับ Open คุณแซกมีอยู่แล้วอะ ข้างบนกระสุน heavy ผมไม่มีปืนเลยตอนเนี้ย โอเคไปดีกว่าดู map ซิเราอยู่ไหนละเราอยู่ส่วนไหนของ map ก็ไม่รู้แล้วตรงนี้อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นแคมป์อะไรสักอย่างทุกคนลองเข้าไปดูไหม แคมป์อะไรอะ Hello เปิดได้ด้วย อ๋อแคมป์คนป่า ทำไรทำไรโอ้ยหลังเข้าตัวใหญ่เข้าไม่ใช่ละไม่ใช่ละตัวนี้ ฮิวเลยฮิวเลย โอ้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 พี่บึ้ม พี่บึ้มพี่บึ้ม แล้วจะหนาวตุยกลับแคมป์ก่อนดีกว่าทุกคนไป หนีแล้วลูก ตามพ่อมา เนี่ยคนช่วยเด็กได้คนแรกน่าจะได้ตัวคูณเพิ่ม ช่วยเด็กคนที่สองดีกว่าทางนั้นทุกคน น้องแอชไปทางนี้ มาช่วยเด็กคนที่สองครับผม อ๋อเด็กอยู่ในค่ายนี้เหรอ น่าจะใช่ทุกคนเด็กอยู่ในค่ายนี้ที่เรามาเมื่อคืน อ๋อไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ม้าลัทธิไม่ใช่ลัทธิพวกกอบลินสีน้ำเงิน เรียบร้อยครับผมตุย ไปเผา มาแล้วน้องอันนี้คนที่สองทุกคนเด็กช่วยไม่ยากเนี่ยผมว่าหอกโกงสุดละโกงกว่าทุกอาวุธเลยคือเกมนี้มันตีไม่แรงเท่าไหร่นะทุกคน อะไรอ่ะโอ้ย slingshot หนังสติ๊ก มาช่วยแล้วผมหนู คุณเป็นผู้ช่วยชีวิตจริงๆคำพูดเดียวกันเลยอ่ะ ใครใส่บทมาให้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ตัวนี้ยังไม่เข้า หนังสติ๊กเบามากหอกเถอะ หอกเลย เด็กไม่ช่วยสู้เลยทุกคน มาทำไมเนี่ยเดินตามกันทำไมเดินตามกันทำไม มีแต่ scrap ฮะทุกคน มีแก๊สด้วยน้ำมัน ในถ้ำมีถ่าน ด้านบนนั้นมีหีบสีน้ำเงิน เราจะได้อะไรกันลองเปิดดูทุกคน ได้กระสุนแล้วก็ปืน ปืนซึ่งเรามีอยู่แล้ว แล้วเด็กคนที่สองมาแล้วกลับแคมป์ก่อนดีกว่าทุกคน นี้บ้านใครอ่ะยืมหน่อย ไม่มีอะไรเลยโบเอาเข้ามา พาเด็กคนที่2มาแล้วไม่ใช่เด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ทุกคน น่าจะเป็นผู้ใหญ่เขาบอกตามหาคนหาย มีอะไรให้ครับไหมต้องอัปเกรดโต๊ะซึ่งต้องตัดไม้นะทุกคนเฮ้ยมีคนมาบุกอ๋อวันนี้โดนบุกนี่เอง มาแค่เนี้ยนะ2ตัวบาท2ตัวบาทเรียบร้อย แล้วก็ได้เป็นโอ้ฟอสอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าฟอสคอร์นี่น่าจะเป็นจี้นะทุกคนเนี่ยนี่เหมือนจี้นะอันนี้ ใช้อัปเกรดโอเค เฮ้ยเมื่อกี้มี cutscene ทุกคนอดดูเผื่อ skip โทษที <laughs> โอ้ my god คนที่3ผมปลดแผนที่ได้หรือยังเนี่ยจะไปช่วยนะทุกคนแผนที่เราปลดหรือยัง น่าจะยังนะอาวุธเต็มเลยทุกคนแบบนี้ให้อาวุธเยอะจริงๆ อ๋อทุกคนเรากด F ได้โดยที่ไม่ต้องถือกระเป๋าก็ได้ทุกคนเกมนี้เก็บของ ถืออะไรก็ได้อะ โอเคชิลละก็ถืออาวุธตลอดเลยแล้วกัน เนี่ยคนกดเก็บได้หมดเลยไม่ต้องถือกระเป๋านะ ถือเป็นเรื่องที่ดี โอเคเด็กคนนี้ยังช่วยไม่ได้ยังไม่ปลด ต้องอัปเกรดแคมป์ก่อนทุกคน ต้องเวล5สุดท้ายผมว่าเด็กคนสุดท้ายน่าอยู่เวล6ต้องอัปเกรดแคมป์เวล6ก่อนนะ สูตรเดิมนะครับ นี่ท่อนไม้เหรอวะเนี่ยทุกคนท่อนไม้หรือท่อนอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลยครับ น่าจะเป็นท่อนอันนี้เยตีน่าจะพังลงทุกคน เกมนี้เยตีก็ดูน่ากลัวแต่มันก็ดูเท่อยู่นะทุกคนตัวมันเฟี้ยวดี มาโดนเยตีไล่อีกแล้วตัวอย่างใหญ่ โอเคทุกคนแคมป์ไฟเวล5แล้ว เราจะอัปเกรดโต๊ะเลยแล้วกัน โต๊ะนี้น่าจะเป็นเตียงกับอันนี้มันคนน่าจะดีเนี่ย Cooking Pot ต่อไปใช้มา25เป็นโต๊ะเวล4ซึ่งจะมีแต่อะไรก็ไม่รู้คนมีฮีเตอร์เครื่องทำความอุ่นแหละนอนนี้ ของเยอะมากส่วนเตียงคงไม่ได้ครับหรือครับไปสักเตียงหนึ่งดี นี่ครับเตียงหนึ่งเตียงทุกคน มาแล้วผม เตียงเพิ่มวัน โอเคอาหารเต็มไปช่วยเด็กคนที่3กันทุกคนแผนที่เราเวล5แล้ว แล้ว achievement ผมเด้งไม่เลิกเลยไหมอะไรบ้างก็ไม่รู้ พี่มาช่วยแล้วน้องอยู่ตรงไหนอะ โอ้พี่เดินจะมาสุดทางแล้วนะ อย่าบอกนะว่า ใช่ทุกคนต้องเวลโอ้โหต้องเวล6เลยเหรอ ต้องเวล6เลยฮะถึงจะช่วยได้ เฮ้ยเพิ่งเจอพี่หมีเกมนี้ ถึกอยู่นาถึกอยู่นา ตีแรงขนาดไหนคนพี่หมี ลองดูดีกว่า โอ้ไม่ได้แรงมากก็พอได้อยู่ เนื้อมาทั้งนั้น เดี๋ยวเสาส่งสัญญาณอีกแล้วทุกคนขึ้นไปดูกัน แต่รอบนี้มันเสาใหญ่โคตรๆเลยนะเนี่ย เราจะดูได้แค่ครึ่งเดียวนะ ครึ่งเดียวก็เกินพอแล้วผมมีหีบอะไรไม่รู้ทุกคน หีบโคตรเท่อันนี้น่าจะของแรหีบธานอสไหมเนี่ยมีเจมด้วย อู้ sniper ครับผม sniper ซูมได้ปะ ซูมไม่ได้ทุกคน sniper เดี๋ยวซูมไม่ได้โอ้ my god อะไรวะเนี่ย หีบ gem อะไรอะหีบ gem นะทุกคนหีบธานอสอะผมเรียกหีบธานอสแล้วกัน <laughs> หน้าตาเหมือนหีบธานอสเลยสีม่วงแล้วก็มีไออัญมณีด้วยนะทุกคน โอเคได้ปืนเดียวกัน เฮ้ยทุกคนมันบอกว่าเยตีจะกลายเป็น berserk ผมว่าคืนนี้เยตีน่าจะโหดแล้วแหละ เยตีร่าง berserk แต่เราโดนบุกอยู่นะมันจะมาไหมเนี่ยไม่น่าจะมานะทุกคน นี่ไงเยตีมาดูเราทุกคน อ๋อเป็นเหมือนเกมนู้นเลยนะเวลาทีมาบุกเราจะไม่เจอพวก บอสเพราะมันจะมาดูแคมป์เรา โอ้สไนแรงมากนัดเดียวจอด แต่ reload นานจริงทุกคน ไม่อัพอีกเหรอตัดไม้มาใส่แล้วกันนะทุกคน เออทุกคนมันแคมป์ไฟมีเวลต่ออีกเหรอวะเนี่ยโอ้โหเวล6เรายังไม่พอยังมีต่ออีกทุกคน โอ้แย่แล้วแบบนี้ แล้วแคมป์ไฟลดอย่างเร็วหิมะลง โอเคทุกคนผมว่าเราจะ ไปช่วยเด็กกันนะให้มันเอ้ยไม่ใช่ช่วยเด็กช่วยคนให้มันครบๆกัน ขาดอีก2คนเอง เกมนี้ถ้าเล่นได้ดีน่าเล่นได้นานนะคนเกมถือว่าหนุกอยู่นะทุกคน พอกับ99วันเลยอะ หนุกใช้ได้มีแอนิเมชันมีอะไรอยู่ทำดีอยู่นะ ทำไมคนนี้มันช่วยยากจังอะเฮ้ย มันไม่ยอมเปิดสักทีคนตรงนี้ ถ้ามันติดกำแพงเกินต้องเวล7เลยไหมเนี่ยผมว่าแคมป์ไฟมันเต็มเวล10หรือเปล่าเนี่ยทุกคน เลยไม่ดีแล้วถ้าเต็มเวล10เนี่ย แล้วเรากำลังจะหนุไอ้หนาวตุย เกมดีแต่เล่นยากละผมว่าเริ่มยากแล้วทุกคนเริ่มไม่ง่ายแล้วนะตอนนี้ เราติดอากาศหนาวทุกคนเราเดินช้าวิ่งเร็วไม่ได้แล้ว ผมกำลังจะตุยทุกคน เราวิ่งไม่ได้แล้วอะ แล้วบอสก็มา งานงอกละ แคมป์อยู่แค่เอื้อม โอ้ my god ไม่รอด โอเคทุกคนเอาประมาณนี้สำหรับแบบนี้ผมเล่นได้ทั้งหมด21วันนะทุกคนคือแบบเล่นยากก็เรื่องแต่คนก็ถึง109วันได้เอาจริงถ้าเล่นดีๆก็คงอยู่ถึงได้แหละวันนี้เรามา survey ให้ดูเฉยนะว่ามันมีอะไรบ้างโอเคคลิปนี้ก็เพียงผมคุณผู้ชมฝากติดตามกดไลค์ก็เป็นหนึ่งภาคคลิปใหม่มันเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วผม bye เจอกัน